ป๊าด ฮังมดแดงต้นนี้มาหลายครับ ต้นน้อยๆ แต่ว่าฮังเต็ม ฮังมดแดงนะ ป๊าด คือได้เป็นคุพุ่นน่ะเนี่ย เอ้ย เอาจักบาทก่อน ป๊าด คักอีหลีเด้ ฮังมดแดงไหม เอาฮังทางพี้ก่อน ฮังนี้ โอ้ย ฮังทางพี้มันต่ำๆ หนึ่ง เอาฮังพี้ก่อน ป๊าด คักแน่อีหลีเด้
เสียงผู้ใด
ว้าว
มันบ่แม่นมีคนมาแหย่ไข่มดแดงไปเบิดแล้วบ่ฮะ โอ้ย เฮ็ดแบบนี้มันก็เหยียดหยามกันคักโพด เดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องเคลียร์กันแล้ว มันแม่นผู้ใดหึ มันคือเหยียบหยามกันคักแต่ปานนี้หึ หยุด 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 จะมาอีหยังนี่ จะเฮ็ดอีหยังข่อยนี่พ่อใหญ่หัวล้าน
ข่อยสิแหย่ไข่มดแดง
เอ้า พ่อใหญ่หัวล้าน เจ้ามาเฮ็ดจังซี่มันบ่ถูกเลยเนี่ย
มันเต็มอยู่แม่เนาะ
เอ้า อันนี้มันสวนข่อยแหม มดนี่ข่อยก็เลี้ยงไว้เด้พ่อใหญ่หัวล้าน บ่แม่นว่ามันสิมีมาจังซี่ใด
โอ้ย ยากแต่นำหัวข่อยแต่ว่า
มันบ่แม่นยาก ข่อยบ่ฮู้จักชื่อเจ้าเนาะ
เอ้า
โอ้
เจ้าเลี้ยงไว้ซั่นติเดี๋ยวนี้
ข่อยเลี้ยงไว้ กว่ามันสิได้ส่ำนี้ หลายฮังจังซี่นี่นะ หาข้าวหาน้ำให้มันกินพอ พอแฮงได้แต่ละมื้อนี่
ว้าย
เบิดข้าวหลายเด้เด้
เจ้าอย่าหาว่าไปทั่วทอด เลี้ยงมดแดงในก็สิได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมันเดี๋ยวนี้
เอ้า เจ้าบ่เชื่อจังใด มันมดข่อย ข่อยเลี้ยงไว้ เจ้ามาเฮ็ดจังซี่มันบ่ได้ มันเหยียบ
เจ้ามาหาว่าเจ้าเลี้ยงไว้เถาะเว้ย
เหยียบหยามข่อยโพด
คันเจ้าว่าเจ้าเลี้ยงมันไว้นั่น เจ้าลองไปจับมันเบิ่ง เอิ้นมันมาหาดู มันสิกัดเจ้าบ่
บ้า เจ้าก็หาว่าเนาะ
คันมันบ่กัดเจ้านั่น มดแดงเจ้า คันมันบ่กัด คันมันกัดเจ้านั่น มันบ่แม่นมดแดงเจ้า ข้อยสิแหย่ต่อ
บ้า เจ้าก็ว่าหาว่าเนาะ ข้อยว่าจังได๋มันก็บ่กัดข่อยดอก ข้อยเอาข้าวเอาน้ำให้มันกินอยู่ซุมื้อเนาะมันสร้างว่าแท้
อ๋อ เจ้าลอง ลองจับมันเบิ่งนี่ นี่ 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 เนี่ย ฮังใหญ่ๆ เนี่ย ฮังใหญ่ๆ เนี่ย
เออ คันว่าซั่นข่อยสิพิสูจน์ให้เจ้าเบิ่งเด้อ เจ้าเบิ่งเด้อ นี่เด้อ ข่อยสิจับให้เจ้าเบิ่งเด้อนี่ นี่มดแดงเอ้ย แม่มาแล้วเด้อ นี่เด้อ
เออ แม่มาแล้ว
โอ้ย <laughs> พ่อใหญ่มาเอาออกซะก่อนนะ โอ้ย กัดข่อย
แม่มา
โอ้ย มันกัดข่อย
กัดบ่ที่นี่
มันกัดข่อย พ่อใหญ่มาเอาออกซะก่อนนะ
เจ้าเถียงบ่บัดทีนี้ ของเจ้าบ่บัดทีนี้ แม่นของเจ้าบ่
โอ้ย โอ้ย มันกัดข่อยแหมพ่อใหญ่นี่
มดแดงเจ้าบ่ที่นี่
แม่ลูก มันมากัดแม่ แม่เอง
โอ้ย บ่เหลือแล้ว
โอ้ย มันตื่นเจ้าหั่นล่ะพ่อใหญ่ ข่อยว่า
บ่เหลือแล้ว แม่กับแม่ลงไปเถอะ
โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย จะแหย่โลดซั่น คือสิบ่แม่นดอก
เออ
คันแม่นของข่อยมันสิบ่กัดข่อยดอกเนาะ
บ่กัดเจ้าแล้ว คันแม่นเจ้าเลี้ยงไว้ มันฮู้จักคือหยังเนี่ย
โอ้ คันซั่น
ฮู้คือหยังเนี่ย
คันซั่นจะแหย่เอาโลดพ่อใหญ่ ข่อยไปแล้วล่ะ มันกัดข่อยแหม
เออ
เออ แหย่เอาตามสบายเลย
มันว่าเลี้ยงไว้มันก็บ่กัดเจ้าแล้ว มันเห็นเจ้าซุมื้อเนาะ
คือสิบ่แม่นดอก
บ่แม่นของเจ้า ข่อยก็แหย่เอาซั่นแหล้วเนี่ย
เออ
มีแต่ฮังใหญ่ๆ เต็มอยู่ เต็มต้นอยู่
โอ้ย คือสิบ่แม่นดอก
ต้นน้อย
เออ แหย่โลด แหย่โลด
ๆ โอ้ย ได้เป็นคุพุ่นละเนี่ย
โอ้ย กัดหัวเจ้าของเนาะ มดแดงก็ดี